ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาห่อ ฝรั่งกันนี่ดูก่อน เราใช้แบบนี้นะครับแล้วก็สวมเข้าไป เสร็จแล้วบีบตรงนี้นะครับเห็นไหมสองข้างนี่เป็นสองข้างนะแล้วก็บีบนี่นะ บีบแล้วก็วนมา วนซ้ายกับวนขวาขึ้นบนลงล่าง เนี่ยครับสังเกตนะเนี่ยเห็นไหมจะติดกับขั้วไปเลยนะ พอติดกับขั้วปุ๊บ เราก็มัดเลย มัดปุ๊บเนี่ยแมลงมันจะเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็น ตัว หัวถุงนั้นนะครับจะ ติดกันแน่นเลย เห็นไหมก็ลักษณะแบบนี้แล้วก็แบบนี้เห็นไหม แบบนี้แล้วก็เนี่ยครับก็ดูนะครับจากที่ห่อมา หลายรุ่นหลายต้นนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ผมห่อ
ถุงยี่ห้ออะไรอ่ะ
เห็นไหม คล้ายๆกันนะครับแล้วก็ ผมใช้ถุง นี่ครับ ตราพระจันทร์อมยิ้ม ใช้ดีครับตัวนี้เหนียวของง่าย ดูนะครับ ของ